ความสำคัญของเรื่องหนึ่งที่เราเคยคิดตอนเด็กๆว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยณวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ละ จริงเรื่อง midlife crisis เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมก็หยิบยกมาพูดอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ทุกครั้งที่พูดก็จะพูดไม่เหมือนเดิมมันบริบทมันเปลี่ยนอะนะความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนนะฮะตอนเรายังอายุสักสามสิบเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรายังพอมีเวลาเหลืออยู่ ที่จะทำตามความฝันนั้น แต่พอมาใกล้ๆสี่สิบเนี่ยนะครับบางอย่างที่เราไม่ได้เนี่ยเราจะรู้ละลึกๆเรารู้แล้วว่ามันอาจจะผ่านไปแล้วจริงๆนะ โอกาสนั้นโอเคแหละบางเป้าหมายที่เราเคยตั้งตอนเด็กอาจจะไม่ได้นะครับอาจจะไกลไป นะฮะก็ปรับเป้าหมายเอาเราก็อย่าลืมว่าชีวิตเรามีเป้าหมายใหม่ๆได้เสมอ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับผม วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง Midlife Crisis นะฮะจริงๆเรื่อง Midlife Crisis เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมก็หยิบยกมาพูดอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ทุกครั้งที่พูดก็จะพูดไม่เหมือนเดิมมันบริบทมันเปลี่ยนอะนะความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนนะฮะปีนี้ผม สี่สิบสาม แล้วนะฮะก็ อยู่ในช่วง midlife จริงๆอาจจะเป็นขา กลางมาถึงแบบปลายของ midlife crisis แล้วนะ midlife crisis ปัจจุบันมันเริ่มต้น ถ้าถ้าเป็นอายุเนี่ยก็อาจจะตั้งแต่สามสิบห้านะฮะ แต่บางคนก็เร็วกว่านั้นก็มีนะฮะ แต่ผมคิดว่า ไอ้เมื่อเมื่อไหร่ไม่ไม่สำคัญหรอกแต่ว่ามันมีจุดร่วมที่น่าสนใจอยู่ห้าอันด้วยกันนะฮะวันนี้จะมาชวนคุยห้าอันนี้ว่าคนที่อยู่ในวัยที่ อยู่ใน midlife crisis สามสิบห้าถึงห้าสิบอะไรแบบนี้ควรจะวางจิตใจเรื่องเหล่านี้ยังไงดีนะครับ ผมคิดว่าเรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะฮะคือเรื่องของเป้าหมายชีวิตเป้าหมายชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนมีแหละเนาะตอนที่เราเด็กๆนะครับเด็กๆเราก็จะมีความเป็นช่างความช่างฝันนะฮะ เอ่อเพราะว่าเรายังไม่โดนความจริงของชีวิตเล่นงานสักเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้เนาะคือเอ่อมันไม่มี reality มา hit อยู่อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็สามารถที่จะ ฝันได้อย่างเต็มที่นะครับ ตอนเรายังอายุสักสามสิบเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรายังพอมีเวลาเหลืออยู่ ที่จะทำตามความฝันนั้น แต่พอมาใกล้ๆสี่สิบเนี่ยนะครับบางอย่างที่เราไม่ได้เนี่ย นะฮะบางอย่างที่เราไม่ได้เนี่ยเราจะรู้ละลึกๆเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมัน มันอาจจะผ่านไปแล้วจริงๆนะ โอกาสนั้นนะครับแล้วเราก็จะเห็นคนอื่นที่เขาทำได้ด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โห สงสัยโอกาสนี้เนี่ย มันจะไม่มีแล้วสำหรับเราเช่นบางคนบอกว่าตั้งใจไว้ว่าตอนอายุสี่สิบเนี่ยต้องการที่จะเป็นมหาเศรษฐีให้ได้นะฮะคนส่วนใหญ่ก็มักจะตั้งเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนี่แหละ แต่ว่ารู้ตัวแล้วว่ามันมันมันไม่ได้ละยังห่างไกลแล้วก็ยังไม่เห็นเส้นทางว่าจะเป็นยังไง คนจำนวนมากก็จะรู้สึกเฟล กับ เรื่องเป้าหมายชีวิตอันนี้นี่แหละนะครับ ผมเองก็มีเหมือนกันที่ที่ที่ไม่ได้นะฮะเรารู้สึกว่า ทำไมเราถึงทำไม่ได้นะก็รู้สึกบางทีก็อยากจะโทษตัวเองเหมือนกัน แต่ผมพบว่ามันยิ่งทำให้เราไม่มีความสุขนะผมผม struggle กับเรื่องนี้อยู่หลายหลายปีเลยนะเรื่องเรื่องเนี้ยนะครับ แล้วก็พบว่าเราก็มีความเร็วของเราที่เราต้องวิ่งนั่นแหละนะครับแล้วมันก็มีบางอย่างที่เราอยากได้ที่ อาจจะถูกปรับไปนะครับสมมุติว่าเดิมทีมันอาจจะเป็น รูปทรงกลมๆสีส้มใหญ่ๆนะฮะตอนนี้มันอาจจะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคืออันนี้อันนี้ผมเปรียบเทียบตลกๆนะแต่ว่า มันมันมันก็เปลี่ยนไปจริงๆผมคิดว่าความสำคัญของเรื่องเป้าหมายชีวิตเนี่ยคือสองเรื่องนะฮะหนึ่ง ช่วง midlife crisis ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ใน crisis เนี่ยเราควรจะปรับ เป้าหมายชีวิตบางอย่างนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าต้องปรับลง ซะทีเดียวนะบางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ความสำคัญของเรื่องหนึ่งที่เราเคยคิดตอนเด็กๆว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยณวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ละนะฮะเรา พอเราอายุมากขึ้นเราจะเห็นโลกอีกแบบหนึ่งการแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับ expectation ของเราเลยเนี่ยนะฮะเราก็จะยึดติดอยู่กับอันเดิมที่เราที่เราอยากมีตอนอายุยี่สิบ ซึ่ง ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามันมันมันต้องปรับแต่เราไม่ปรับเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดแย้งอยู่ในใจเราไม่จบสักทีนะครับ อันที่สองเนี่ยผมว่ามันเป็นการเพิ่มเป้าหมายชีวิตที่เราไม่เคยนึกถึง นะไม่เคยนึกถึงในอดีตเป้าหมายชีวิตประเภทนี้ในอดีตเราไม่เคยนึกถึงเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเป้าหมายที่ น่าค้นหาจริงๆเช่นหลายคนเนี่ยมาเล่นกีฬาแบบที่เรียกว่าเป็นกีฬา X ไม่ใช่ extreme กีฬาที่ใช้ใช้พลังร่างกายเยอะๆในตอนอายุช่วง สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยเยอะนะฮะมันมีสถิติว่า ในช่วงเวลาที่คนเปลี่ยนจาก สามสิบเก้า เป็น สี่สิบ กับ สี่สิบเก้า เป็น ห้าสิบ เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนเริ่มทำเรื่องเหล่านี้เยอะมาก วิ่งมาราธอน แข่งไอรอนแมน อะไรแบบเนี้ย นะฮะเป้าหมายพวกนี้ผมเชื่อว่าตอนอายุยี่สิบเนี่ยน้อยคนมากจะนึกถึง ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นนักวิ่งอยู่แล้วนะหมายถึงว่าถ้าไม่ได้วิ่งอยู่แล้วตอนอายุยี่สิบเนี่ยเราก็ไม่ได้นึกถึงหรอกว่าเราอยากจะวิ่งมาราธอนตอนตอนที่แบบแก่ๆไปเนี่ยนะฮะ หรือเราอยากแข่งไอรอนแมนตอนที่แก่ๆไปแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันน่าจะมีความหมายอะไร แต่ผมพูดแบบนี้เนี่ยพูดในฐานะคนที่ชอบวิ่งนะครับแล้วก็แล้วก็อย่างที่หลายท่านที่ติดตามก็น่าจะทราบว่าผมก็ไปวิ่งมาราธอนมาหลายที่มากแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเป้าหมายที่ไปอีกหลายที่เนี่ย ผมผมกล้าพูดเลยว่าคนที่ได้เข้ามาสู่แวดวงนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกกับเรื่องนี้จะเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่กีฬาหรือมันไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย มันเป็นเป้าหมาย ใหม่ของชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ และเป้าหมายพวกนี้มันก็มีหลากหลายนะฮะมันอาจจะมีเชิงจิตวิญญาณก็มีนะฮะหลายคนก็ออกไปในทางนั้นก็เยอะนะฮะเป็นเป้าหมายเชิงจิตวิญญาณซึ่งตอนอายุยี่สิบก็คงไม่ได้มาคิดเรื่องนี้กันเยอะสักเท่าไหร่ นะครับเป้าหมายเรื่องของเอ่อ ครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็จะมีที่มุมที่เปลี่ยนไปเยอะมากดังนั้นโอเคแหละบางเป้าหมายที่เราเคยตั้งตอนเด็กอาจจะไม่ได้นะครับอาจจะไกลไป นะฮะก็ปรับเป้าหมายเอาเราก็อย่าลืมว่าชีวิตเรามีเป้าหมายใหม่ๆได้เสมออันนี้คือเรื่องของเป้าหมายนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของสุขภาพครับ แน่นอนนะฮะสุขภาพเนี่ยมันก็ ถดถอยนะฮะตามตามวัยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสุขภาพที่ถดถอยเนี่ยมันมันส่งผลต่อสภาวะทางจิตใจของเราด้วยอ่ะง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องการนอน ซึ่งมันก็คือปัญหาสุขภาพชนิดหนึ่งนะฮะ มันก็จะส่งผลต่อเรื่องอื่นของเราหมดเลย นะครับเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เราไม่มีพลังเหมือนเดิม เราไม่ enjoy life เหมือนเดิมนะฮะ เอ่ออะไรที่เคยทำได้ในอดีตตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว นะทำแล้วก็รู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมแบบนั่นกว่าเดิมเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมก็ struggle มานะฮะ แล้วก็หาวิธีพบว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราควบคุมได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยนะฮะ สิ่งที่ควรทำตอนมี midlife crisis คือ take charge นะฮะคือคุณต้องคุณต้อง คุณต้องตั้งเป้าหมายเลยว่าต่อไปนี้เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันควบคุมได้ ฉันจะทำมันให้ดีที่สุด นะครับ เอ่อ ผมพูดบ่อยถึงถึงถึงสิ่งที่ผมชอบทำนะฮะเช่นออกกำลังกายนะฮะ ทุกวันนี้ ออกกำลังกายเป็น priority ที่สำคัญที่สุดพูดง่ายๆคือ เอาว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องงานอีก ซึ่งไม่ได้หมายความว่าผมมาออกกำลังกายตอนทำงานนะครับแต่ว่า เมื่อมันสำคัญที่สุดเนี่ยมันจะถูกทำก่อน ดังนั้นเนี่ยทุกเช้าสิ่งที่ผมทำเป็นอันดับแรกก่อนที่จะทำอะไรเลยก็คือไปออกกำลังกายเรื่องนี้สำคัญสำหรับผมที่สุด นะฮะ ในแง่ของเวลาในวันปกตินะ ออกกำลังกายเรื่องกินนะครับเรื่องกินนี่เราควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ หลายคนอาจจะแบบก็บางทีมันไม่มีอะไรให้กินคือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณดีไซน์วันของคุณยังไง นะฮะถ้าคุณรู้ว่าไปข้างนอกมันไม่มีอาหารแบบที่ควรจะกินให้คุณกิน ก็ทำอาหารใส่กล่องไปก็ได้นะฮะมันไม่เห็นมีอะไรเลยใช่ไหมก็ทำได้ถูกไหมฮะ ถ้าตอนไหนจะหิวมีโปรตีนเชคติดตัวอยู่ไหมกินซะหน่อยหนึ่งนะฮะ เราควบคุมได้เลย พวกนี้เราควบคุมได้นะเรื่องการนอนอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็ช่วยให้ดีขึ้นได้ นะตอนนี้ผมในแอปพลิเคชันที่ผมใช้ไอ้เครื่องมือนั่งสมาธิของผมเนี่ยผมนั่งสมาธิติดกันมาสามอาทิตย์กว่าแล้ว ผมก็รู้สึกว่าเออนั่งสมาธิวันละครึ่งชั่วโมงนะฮะก็คือเช้าอาจจะยี่สิบนาทีเช้าเยอะหน่อยกลางคืนสิบนาทีอะไรเงี้ย เป็นสิ่งที่ again เราควบคุมได้นะฮะแล้วมันก็ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นอ้าวอย่างนี้เราก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้น พอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมกลับมา เหมือนกับแข็งแรงมากๆอีกแล้วนะฮะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเชิงกายภาพได้เลย ดังนั้นสุขภาพกับ midlife crisis มันเกี่ยวข้องกันแน่นอนนะฮะแต่เราสามารถ เราสามารถ ควบคุมมันได้ประมาณหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเราสามารถที่จะกำหนดทิศทางได้นะเพราะฉะนั้นเราต้อง take charge ไม่มีใครมาช่วยอะไรกับเราได้เรื่องสุขภาพเราต้องทำเองนะครับ อันที่สามฮะ เรื่องรูปลักษณ์อันนี้มันขึ้นอยู่กับคนจริงๆบางคนก็ concern บางคนก็ไม่ concern นะฮะรูปลักษณ์คืออะไรนะฮะเช่นเดียวกันคล้ายๆกับสุขภาพนะครับเมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะฮะสิ่งที่มันตามมาก็คือผมบางอ้วนง่ายนะครับ รอยเหี่ยวย่นต่างๆนานา ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณไม่มีความสุข นะฮะ มีวิธีจัดการแต่เรามาพูดประเด็นนี้ก่อนนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเถียงกันไม่จบนะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าเราเรา embrace เรื่องนี้แล้วเราก็ happy กับริ้วรอยกับอะไรของเราเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นนะเป็น solution ที่ ที่ ยาวๆแล้วน่าจะมีความสุขมากกว่าเพราะเรื่องรูปลักษณ์ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเพียงแค่การชะลอเท่านั้นคล้ายๆกับเรื่องสุขภาพแต่มากกว่าอีกนะฮะเพราะว่าสุขภาพเนี่ยยังดีไปได้เรื่อยๆอยู่ในระดับที่ที่โอเคแต่ยังไงไอ้ความแก่ณวันนี้ด้วยเทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยมันก็ได้แต่ชะลอเท่านั้นเองนะครับยังไงยังไงมันก็ต้องมาถึงนะฮะยังไงก็มาถึง คือถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบรูปลักษณ์ของเราที่ที่มันแก่ลงเนี่ย เราได้แค่ชะลอ แต่อีกไม่นานยังไงเราก็จะต้องกลับไปไม่ชอบตัวเองเวอร์ชันนั้นอีกนะครับ เอ่อการชะลอพวกนี้เนี่ย ก็อย่างน้อยก็ที่สุดก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ผมผมใช้คำว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วกันนะครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีใหม่ๆมีเยอะนะฮะการทำให้หน้าเด็กลงการอะไรอย่างเงี้ยทำได้ถ้ารู้สึกว่า happy ผมว่าทำนะเออผมว่าทำไม่ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะฮะแล้วก็ทำเออแน่นอนอ่ะมันก็แพงหน่อยนึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดเรา happy อ่ะมันก็ไม่เป็นไรแล้วก็มันก็เป็นของที่เรา ก็ก็ก็ยินดีจะจ่ายก็จ่ายได้นะฮะ สำหรับคนที่ไม่อยากทำก็ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรเหมือนกันผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลมากๆนะครับ ใครอยากทำก็ทำนะใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะฮะแล้วก็เราก็ไม่ควรจะไปบอกว่าเฮ้ยทำไมเธอไม่ทำหรือทำไมเธอต้องทำด้วยนะฮะมันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ personal มากๆเลยเหมือนเราชอบแต่งตัวยังไงอย่างนั้นนะนะฮะแบบนั้นเลยแล้วก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกด้วยเพราะฉะนั้นเอาที่เรา happy อันนี้สนับสนุนว่า happy แบบไหนทำแบบนั้นนะฮะลุยเลยนะครับทำไปเลยเพราะว่า ผมคิดว่ายังไงที่สุดเนี่ยถ้ามันกลับมาแล้วมันมันทำให้เรามีความสุขอะยังไงมันก็คุ้มนะฮะเรื่องที่สี่คือเรื่องของงานเรื่องงานเนี่ย ก็จริงๆมันก็อาจจะมีบางมุมที่ทับซ้อนกับเรื่องเป้าหมายแต่บางทีก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเรื่องของงานก็คือการเลี้ยงชีพของเรานั่นเองณถึงวันวัยนี้เนี่ยจะมีคนส่วนหนึ่งละที่ต้องบอกว่าวางแผนมาดีหรือว่าเขาโชคดีหรือว่าเขามีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะเขาสามารถที่จะเริ่มที่จะกึ่งๆจะ retire ได้แล้วนะครับเอ่อเรื่องงานพอพอคำว่า retire เนี่ยมันไม่ใช่เลิกทำงานแต่ การทำงานเป็น choice หลายคนหลายคนเป็นอย่างนั้นแล้วนะฮะก็คือการทำงานเป็น choice คือไม่ทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่าทำเพราะว่าอยากทำนะในในใน definition ของผมเนี่ยนี่คือการทำงานที่ดีที่สุดคือมันเป็น choice เลือกทำได้เลือกทำเท่าที่อยากทำก็ได้หรือจะวันไหนจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เนี่ยถือว่าถือว่าดีอ่ะแต่คนส่วนใหญ่ยังไม่ถึงจุดนั้นผมเองก็ยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับเรายังต้องทำงานอยู่ทีนี้ midlife crisis กับงานคืออะไรนะครับ Midlife Crisis กับงานก็คือว่า ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งงานหรือว่าเนื้อหางานที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันทำให้เรา suffer ทุกวันคือเราไม่ชอบทำอ่ะคำว่า suffer ไม่ใช่เหนื่อยนะครับต่อให้คุณทำงานที่คุณรักที่สุดในโลกยังไงก็เหนื่อยอยู่ดีนะฮะคือยังไงทำงานมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะครับอันนี้มันชัวร์แต่คุณทรมานหรือเปล่า อืมคุณทรมานหรือเปล่าถ้าคุณทรมานอยู่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า ต้องคิดอย่างจริงจังแล้วว่าเราจะยอมใช้ชีวิตที่เราเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งเนี่ยนะฮะ กับงานที่เราทรมานจริงๆเหรอ แน่นอนมันคงจะเป็นสิ่งที่เลี้ยงชีพเราได้รายได้ดีต่างๆนานาแต่ต้องถามคำถามตัวเองว่าเราอยากจะอยู่ในความทรมานนี้จริงๆหรือเปล่าเพราะผมเห็นเพื่อนผมหลายคนเนี่ย suffer กับเรื่องนี้ผมไม่นะฮะผมไม่ได้ผมไม่ได้ชอบงานผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่ทรมานนะคือผมโอเคผมผมผมใช้คำว่า โอเคกับลักษณะงานที่ผมทำอยู่นะฮะผมผม happy ดีนะฮะไม่ได้โอ้ไม่ได้ happy ทุกวันไม่ได้แบบโอ้โหยิ้มตลอดเวลาหรือหรือไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่คืองานที่แบบฉันตามหามาตลอดชีวิตไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ก็ไม่ได้รู้สึก suffer ว่าแบบโอ้โหต้องตื่นมาไปทำงานแล้ววะอะไรเงี้ยนะไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นนะฮะ เออผมคิดว่ามันเป็นสเปกตรัมนะของความชอบของงานหรืองานที่มันเป็นตัวเราเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ศูนย์หรือร้อย มันเป็นระหว่างนั้น นะครับคนส่วนใหญ่อาจจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบนะถ้าผมให้คะแนนนะฮะผมอาจจะบอกว่าอ่ะผมอยู่สักเจ็ดสิบ จากหนึ่งร้อยก็คือ ไปทางชอบมากกว่าไม่ชอบแล้วกันนะแต่ก็ไม่ได้ชอบทั้งหมด นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณทำอยู่ในโซนแบบสามสิบอย่างเงี้ย เออต้องถามตัวเองจริงๆบางทีการยอมเปลี่ยนงานแล้วรายได้น้อยลงอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นก็ได้นะ หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้น้อยลงก็ได้เราแค่คิดเองว่ามันจะน้อยลง นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา ข้อสุดท้ายคือเรื่องความสัมพันธ์ครับ ใน วัยเท่านี้เนี่ย ความสัมพันธ์กับทุกคนมันจะมี ความหมายใหม่ กับพ่อแม่นะครับถ้าคุณพ่อถ้าเราโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่เนี่ยนะฮะความสัมพันธ์คุณพ่อคุณแม่ก็จะเปลี่ยนไปเราจะมองเห็นท่านเป็น เรียกว่าเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งกับตอนที่เราเด็กๆแน่นอนเลยนะฮะคือเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ก็มันก็แค่นี้แหละบางทีจะเถียงกันก็ไม่รู้จะเถียงกันทำไมอ่ะมันก็แค่นี้เองนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะหรือกับ กับเอ่อคู่ชีวิต วัยนี้จะเป็นวัยที่คนหย่าร้างกันเยอะ นะฮะคนจะหย่าร้างกันเยอะเพราะว่า หลายคนตอนตอนเด็กๆแต่งงานกันแล้วก็มาคิดอีกทีเหมือนมามารู้สึกอีกทีว่า มันไม่ใช่อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นคนก็จะหย่าร้างกันเยอะ ซึ่งซึ่งก็เป็นเป็น อะไรที่เป็น stat มันโชว์อยู่แล้วว่าวัยจะประมาณเนี้ยนะฮะคนจะหย่าร้างกันเยอะที่สุด นะฮะ กับเพื่อนนะครับเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ บางคนมันก็จะค่อยๆหายไป บางคนมันก็ ไอ้สนิทเพิ่มเนี่ยก็ก็มีเหมือนกันแต่มันจะไม่ได้สนิทแบบตอนเด็กๆส่วนใหญ่มันสนิทเพิ่มมันจะสนิทจากกิจกรรมเช่นลูกไปโรงเรียนเดียวกันอะไรแบบเนี้ยนะฮะแล้วมันก็เลยมารู้จักกันอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้สนิทแบบแบบเหมือนเพื่อนในวัยรุ่นนะ ซึ่งผมคิดว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยถ้าเรามัดก้อนเดียวกันเนี่ยเราต้องมองมันจากเลนส์ใหม่คล้ายๆกับเป้าหมายเหมือนกัน ว่าตอนนี้หลังจากนี้เราอยากจะมีชีวิตยังไงจริงๆนะครับอย่าหลงไปกับเรื่องที่มันแค่ชั่วคราวนิดๆหน่อยๆแต่เราต้องมาดูจริงๆว่า value ของเราจริงๆคืออะไรอะไรที่ทำให้เรามีความสุขและคนแบบไหนที่เราอยากจะพาตัวเองไปอยู่รอบๆเป็นการประเมินเรื่องของความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ แล้วเราก็จะมองเห็นเรื่องนี้ ในอีกแง่มุมหนึ่ง ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับพยายามลดเรื่องของอารมณ์ลงนิดหนึ่งแล้วก็เอาเรื่องของสิ่งที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยใส่เข้าไปแล้วลองลองพิจารณาใหม่ดู นะครับเราอาจจะเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในคน คนเดิมก็ได้นะเออนะฮะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ นี่ก็คือห้าเรื่อง ของ midlife crisis ที่ผมคิดว่า เออเอามาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะกับแล้วก็จากที่คุยกับเพื่อนฝูงมานะก็คิดว่าคล้ายๆกันนะครับใครมีข้อไหนอยากจะเสริมเพิ่มเติมเป็นข้อที่หกที่เจ็ดเนี่ยพิมพ์มาได้เลยนะครับเพราะผมก็อยากจะฟังในแง่มุมของท่านอื่นเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.